แล้วไม่ให้ถอย
สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ เอาแบบสบายสบาย ตามสไตล์คนมักท่งมักท่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หยิบสดโลดที่ <laughs> คาต้นมันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ บ่ทันได้สุก <laughs> ปล่อยไว้ก่อน บ่อึดดอกเรื่องแนวกินนะ <laughs> อุดมสมบูรณ์ <laughs> มาเข้าเรื่องสมุนไพรเฮาบัดทีนี้นะครับ ดอกขาวๆ อากลากอยู่นี่ พี่น้องว่าดอกอีหยังเนาะ นี่แหละดอกสมุนไพรแบบบำรุงฮอร์โมนทั้งเพศหญิงและเพศชายพะนะ <laughs> รู้กันบ่ นี่แหละครับ ดอกราก 30 นะ ที่อีสานบ่เจ้าเอามาปลูกไว้ประมาณ 3 เดือน ก็สิเป็นจั่งซี้เลยนะครับ แตกยอดอ่อน แล้วก็ออกดอก ออกดอกต่อไปก็สิเป็นหมากเต็มเลยนะพี่น้องนะ นี่ต้นแค่นี้นะครับ สวยงาม หอมแซ่บนะพี่น้อง ดอกกินได้ หมากกินได้ ยอดกินได้นะครับ กินได้ทุกส่วน สรรพคุณดีเยี่ยม ตั้งแต่ฮากฮอดปลายมับ <laughs> บ่ดีแต่หนามมันเท่านั้นน่ะ <laughs> เป็นใดสวยบ่พี่น้องนะ สวยนะครับ นี่คือราก 30 หรือว่าสาวน้อยร้อยแฟนนะครับ บำรุงผู้หญิงได้ดีที่สุดนะพี่น้องนะ <laughs> สำหรับผู้หญิงนี่มักเลยนะ สาวน้อยร้อยแฟน <laughs> ด้วยความหอมความแซ่บ การบำรุงแบบสมุนไพรได้สั้นยอดเลยนะพี่น้อง อีสานบ่เจ้าก็เลย อยากให้พี่น้องมี อยากให้พี่น้องได้นะ พี่น้องนะ ก็ตามเบอร์ที่อีสานบ่เจ้าเคยบอกไปตั้งแต่คลิปก่อนๆ นะครับ อันนี้อีสานบ่เจ้ามีให้พี่น้องนะครับ พี่น้องรู้ดีอยู่แล้วสรรพคุณของรากของราก 30 นะครับ แล้วหัวบัวบกป่าหรือว่าหัวบัวบกโขดนะพี่น้อง อีสานบ่เจ้าก็มีคือกัน ติดต่อได้เด้อ ตามเบอร์ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวอีสานบ่เจ้าสิเม้นเบอร์ไว้ให้นะครับ อันนี้อีสานบ่เจ้าก็เอามาปลูกพร้อมกับราก 30 นะพี่น้อง ประมาณ 3 เดือนคือกันนะครับ นี่ก็สิสวยงามนะครับ กินมันสดๆ โลด มันสิออกขมอำลำพอดีนะพี่น้องเนาะ ออกขมนิดๆ แต่ว่าแซ่บ <laughs> บ่ขมท่อสะเดาดอก แซ่บกว่าสะเดาอีก <laughs> ขอขอบคุณที่ซอยอุดหนุนเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะ สวัสดีครับ